สุดประทับใจ ดิว อริสรา เรียกหาน้องเวทมนต์ ลูกสาวใบเตยดีเจแมน ก่อนทำเซอร์ไพรส์ให้ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆสำหรับครอบครัวของดิว อริสรา ที่ได้มีการจัดงานวันเกิดให้กับลูกชายอย่างน้องไซลาส ซึ่งก็มีเพื่อนฝูงและคนในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันอย่างมากมาย แต่ในงานดังกล่าวกลับมีเซอร์ไพรส์ที่หลายคนก็คาดไม่ถึงเช่นกัน เมื่อในจังหวะที่กำลังจะมีการร้องเพลงวันเกิดและเป่าเค้ก จู่ๆสาวดิว อริสราก็ประกาศหาตัวน้องเวทมนต์ ลูกสาวของใบเตยและดีเจแมนให้ขึ้นมาบนหน้าเวที พร้อมกับเตรียมเค้กวันเกิดเอาไว้ให้กับน้องเวทมนต์ที่เกิดในเดือนเดียวกันกับน้องไซลาส เป็นการเซอร์ไพรส์อีกด้วย โดยทุกคนได้ร่วมร้องเพลงวันเกิดและเป่าเค้กไปด้วยกัน สร้างความปลาบปลื้มและประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก แม้ตัวของใบเตยและดีเจแมนผู้เป็นพ่อและแม่จะไม่สามารถอยู่ร่วมงานได้ แต่ก็ยังมีเพื่อนรักอย่างดิว อริสราและเพื่อนๆในวงการอีกมากมาย ที่ยังคงห่วงใยและคอยช่วยเหลือดูแลน้องเวทมนต์อยู่นั่นเอง
ใส่ร้าน